คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สายที่สองคุณเบิร์ตครับ คุณเบิร์ตมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเบิร์ตขณะที่กำลังนั่งร้อยมาลัยอยู่ที่บ้านตอนกลางคืนแต่กลับมีผู้มาเยือนถึงหน้าประตูบ้านและก็ได้สร้างความขนหัวลุกให้กับคนในบ้านเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา ใครเข้าบ้านเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณเบิร์ตกันเลยครับสวัสดีครับคุณเบิร์ต
สวัสดีครับพี่
ครับผมคุณเบิร์ตตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
โทรมาจากอ่ากรุงเทพครับแถว
อยู่ย่านไหนครับเนี่ย
บางบอนหนองแขมครับพี่
อยู่แถวบางบอนนะ
ชานเมืองเลยครับเป็นชานเมืองครับพี่
อ๋ออากาศเย็นสบายดีสิช่วงนี้
โอ้โหเย็นสบายพี่อยู่ในสวนนี่ผมนั่งคุยอยู่ในสวนรักนะพี่
ระวังยุงกัดนะ
ไม่มีครับ
ไม่มียุงเลยเหรอ
ไม่ค่อยมีครับพี่
สุดยอดสุดยอดแล้วคุณเบิร์ตกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ไม่เคยเลยครับพี่ในครั้งแรกเลยครับ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ก็สลับกันนะพี่ถ้ามีโอกาสก็ฟังสดบ้างครับแต่เมื่อก่อนจะฟังแห้งบ่อยเพราะว่าขับรถอะไรพวกนี้
ฟังผีไปเป็นเพื่อนตอนขับรถ
ใช่ครับพี่
อ่าโอเค
เวลาขับรถฟังแล้วมันจะไม่ง่วงอะพี่แต่เวลานอนฟังแล้วมันจะง่วง
เออมันก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริง
<laughs> อันนี้จริงเลย
เออนะฮะคุณเบิร์ตมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วตอนนั้น
ครับผม
นั่งร้อยมาลัยอยู่ ในบ้าน
ใช่ครับครับ
แล้วก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นเป็นยังไงครับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยคุณเบิร์ต
ก็คือโอเคครับพี่ ก็คือเรื่องนี้มันเกิดเมื่อสิบปีที่แล้วพี่
ครับ
คือ ตอนนั้นผมอยู่กับแฟนเก่านะครับ
อืม
มีอาชีพเป็นร้อยมาลัยพี่ร้อยมาลัยส่งปากคลองตลาด
อืม
อ่าแต่มันจะเป็นมาลัยที่แบบเป็นพวงกลมนะพี่เป็นเอาไว้งานบวชงานแต่งลงเนี่ยพี่
ครับ
อ่า ผมก็ ชีวิตประจำวันก็อย่างเงี้ยครับเช้ามาก็ไปเอาดอกไม้มาแล้วก็ตกกลางคืน แล้วก็ไปส่งที่บ้านเขา
อืม
แล้ว <coughs> มีอยู่วันหนึ่งคือเดี๋ยวผมขออธิบายที่บ้านก่อนนะครับคือบ้านผมอะ
อืม อืม
มันจะหน้าบ้านจะมีคลองแล้วก็มีทางเท้า
อืม
แล้วก็ตัวบ้าน มีลานหน้าบ้านนิดนึงพี่แล้วก็ในบ้านมีจะกั้นห้องไว้ห้องหนึ่งเอาไว้นอนครับพี่
อืม อืม
ก็ วันนั้นตอนเย็นๆนะครับประมาณหกโมงจะค่ำแล้วพี่
อืม
ผมก็นั่งร้อยกับกับแฟนเนี่ยหน้าบ้าน
อืม
ก็นั่งแล้วก็ ผมได้ยินเสียงคนตบมืออยู่หน้าบ้านพี่ตบมือแล้วก็เรียกชื่อผมอะตบแบบ
อืม
แล้วก็เรียกผมก็หันไปดู มันก็ไม่มีใครอะพี่ผมก็เลยเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน
อืม ครับ
ก็ ไม่เจอใครก็แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
อืม
ก็เข้ามาร้อย พอตกมืดน่ะผมก็จะย้ายเข้าไปร้อยกันในตัวบ้านกัน
อืม
อ่าครับทีนี้ กลางคืนช่วงนั้นมันจะเป็นหน้าหน้าก่อนวันแม่พี่เมื่อก่อนวันแม่วันที่สิบสองเข้าเดือนสิงหาเนี่ย
อืม อืม
พวกตามอะไรมันจะราคาสูงเป็นเท่าตัวเลย
ครับ
เราก็เราก็จะร้อยยันดึกอ่าตีหนึ่งตีสองแล้วก็จะมีเพื่อนมามั่งมาช่วยกันร้อยอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
วันนั้นก็พอตกเย็นปุ๊บตกค่ำผมเข้าไปร้อยประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนได้พี่
อืม
ไอ้มันผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่ที่หน้าบ้านพี่
อืม
แบบเดินอยู่ริมคลองอ่ะมันเป็นทางเท้าอะพี่
ครับ
แล้วบรรยากาศมันจะเงียบอย่างเงี้ยพี่มันจะได้ยินเลย
อืม
แล้วเมื่อก่อนมันจะมีรองเท้าแบบวัยรุ่นนะพี่ที่มีกระดิ่ง
ครับ
อ่าเวลาเดินเดินแล้วมันจะดังกระดิ่งมันดังกิ้งกิ้งกิ้งเงี้ยผมก็ได้ยินแล้วเขาเดินอยู่สองสามรอบอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็หยุดที่หน้าบ้านนะพี่
ครับ
แต่แล้วเขาสักแป๊บนึงอ่ะเขาก็เรารู้เลยว่าเขาเดินมาในตัวบ้านแล้วเดินมาในลานหน้าบ้าน
อืม อืม
แล้วก็เดินอ้อมมาข้างบ้านพี่เป็นเสียงรองรองเท้าเสียงกระดิ่งอ่ะแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงประตูข้างบ้านนะพี่
อืม
อ่าแต่ในใจเนี่ยเราคิดว่าเป็นแม่ของแฟนเพราะว่าเขาจะเอามาอะไรไปช่วยร้อยเวลาดอกไม้หมดอะไรเขาจะมาเอาไงพี่
อืม
แต่ปกติแล้วเขามาเนี่ยเขาจะเรียกเฮ้ยมาเอาดอกไม้หน่อยหลับไปหรือยังอะไรเงี้ย
อืม
ผมแต่ทีเนี้ยมันเงียบแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็เลยจะเปิดประตูไปถามว่าเอ่ออะไรหมดใบตองหรืออะไรหมดทีนี้ตอนที่ผมกำลังจะเปิดอะพี่
อืม
อยู่ดีๆความรู้สึกผมมันก็มันใจมันก็รู้สึกกลัวพี่เพราะว่าแบบแต่ในขณะนั้นนะผมมาบิดลูกบิดไปแล้วนะพี่มือบิดลูกบิดไปแล้ว
อืม
อ่าแต่ผมแต่เราก็เลยแบบค้างไว้ก่อนแล้วเราก็ลองเรียกดูบอก
อืม
แม่แม่มาเอาดอกไม้เหรออะไรเงี้ยเขาก็มันก็เงียบเราก็เรียกแม่
อืม
ทีนี้ก็ไม่มีใครตอบ
อืม
เสียงกระดิ่งก็ไม่มีเดินออกไปนะพี่
ครับ
ผมก็เลยเอามือเอาดันประตูออกค่อยๆแง้มออกพี่
อืม
พอแง้มไปนิดเดียวอ่ะไอ้ด้วยความกลัวของเราเราก็ไม่กล้าเปิดปึ๊บพับใช่ไหม
ครับ
เราก็ค่อยๆดันมันมันไม่ใช่ลมอ่ะพี่มันเป็นแบบคือลูกบิดมันหลุดจากมือผมไปเลยนะพี่แล้วประตูมันก็เปิดอ้ากว้างเลย
อืม อืม ครับ
ข้างนอกมันก็มืดเราก็ด้วยความกลัวเราก็ตกใจด้วยไงพี่ก็ยืนแข็งอยู่งั้นนะ
อืม ครับ
<laughs> แล้วพอพอเราได้สติปุ๊บมันเป็นอัตโนมัติเลยพี่
อืม
พอเราก็เอื้อมจับลูกบิดปิดประตูมาแล้วก็ทีนี้เราไม่รู้หรอกว่าแรงไม่แรงแต่ตอนที่มันแรงเพราะว่าแฟนผมกับเพื่อนอ่ะมันมันเหมือนมันสะดุ้งอ่ะพี่แล้วมันก็บอกเฮ้ยทำอะไรวะปิดหูปิดซะดังเลย
อา อืม
มันดึกแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกเฮ้ยโทษโทษไม่มีอะไรเราก็มานั่งรอแป๊บนึงในใจเราก็มันสงสัยมากเลยเพราะว่ามัน มันมันมันรู้เลยว่ามีคนดึงเราก็เลยบอกเพื่อนที่เก่งนะครับ
อืม
บอกไอ้เก่งออกไปดูหน่อยดิ
อืม
ใครมาแกล้งวะ
อืม
แต่ปกติไม่ค่อยมีใครมาแกล้งเนี่ยแต่ว่าผมอะด้วยความสงสัยไงก็เลยออกไปดู มันก็ไม่มีใคร
อืม
โอเคแล้วก็มานั่งร้อย พอตอนเช้าเนี่ย ตีห้าครึ่งผมต้องพอดีพี่ชายบวชอยู่เราต้องไปบิณฑบาตช่วยพี่แล้วก็
อืมอืม
กลับถึงบ้านประมาณแปดโมง
อืม
พอมาถึงบ้านปุ๊บ ตอนนั้นแปดโมงกว่าได้พี่
อืม
ผมก็จะเข้าห้องไปเอาผ้าขนหนูมาอาบน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ผมก็เคาะประตูแต่แฟนไม่เปิด ทีนี้ประตูผมอะมันมันมันดึงแรงๆแล้วมันจะแง้มออกข้างบนนิดนึงพี่มันจะเป็นรูนิดนึงอ่ะมันสามารถมองไปได้
ครับ
ผมก็มองเข้าไปเห็นแฟนผมมันนอนอยู่ริมที่นอน
อืม
ข้างหนึ่งแล้วผมก็ชำเลืองมองอีกข้างหนึ่งตรงกำแพงห้อง
ครับ
ผมก็ เห็นมีคนมานอนพี่มีคนมานอนอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงผมเขาเอาเอาผ้าคลุมโปงแต่ว่า
อืม อืม
เอาผมออกข้างนอก มัดผมแล้วก็เอาออกข้างนอก
ครับ
อ่าผมก็เห็นแล้วแต่ในใจก็คือแบบคงเป็นน้องสาวของแฟนนะพี่
อืม
เราก็ ยังไม่เออเดี๋ยวค่อยเรียกก็ได้เพราะเราเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
คือห้องน้ำผมมันจะแยกออกจากตัวบ้านนะพี่
อืม
หนึ่งผมก็เข้าห้องน้ำ สักพักหนึ่งอะพี่ ไอ เสียงเสียงกระดิ่งอะพี่มันมาอีกแหละเสียงเสียงเมื่อคืนเลย
อืม อืม ครับ
เสียงเมื่อคืนเลยเราจำได้เลยมันเดินมาจาก ประตูข้างบ้านอะแล้วมันก็เดินมาที่ห้องน้ำประตูหน้าห้องน้ำ
อืม ครับ
แต่เราอะตอนนั้นมันฮิตไงพี่รองเท้าไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันจะเราก็ไม่รู้หรอกเราไม่ได้สงสัยเราก็เลยบอกเออแป๊บนึงว่ากำลังจะออกแล้วเออคือน้องสาว
อืม
แฟนเนี่ยคือชื่อแตงนะพี่บอกเออแตงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ครับ
ก็เลยรีบออกมา
อืม
พอเปิดประตูออกมามันมันก็ไม่เจอใครพี่
เงียบ ว่างเปล่า
เงียบว่างเปล่าเลย
อืม
เราก็ด้วยที่มันเช้าด้วยพี่ประมาณเกือบเก้าโมงแล้วเราก็ไม่สงสัยเราก็คงคิดว่ามันรอไม่ได้มั้ง
อืม
เราก็เลยเข้ามาบ้าน พอดีแฟนตื่นแล้วก็เปิดห้อง ทีนี้เราจะเข้าไปบอกน้องว่าเอ้ยเข้าเสร็จแล้วไปเข้าได้เลยอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม
พอเราหันมาตรงที่นอนอ่ะ ไอ้ผ้าห่มอ่ะมันกองอยู่ปลายเท้าแล้ว
ครับ
แล้วก็ตัวน้องก็ไม่อยู่ เพราะตอนนั้นเราเข้าใจว่าเป็นน้องอยู่ไงพี่
อืม
แล้วพอตกกลางคืนอีกเราก็เหมือนเดิมพี่ร้อยมาลัยปกติ
อืม
พอกลางคืนพอดีในคืนนั้นน่ะเพื่อนผมมาไอ้เก่งเนี่ยแหละมันก็มาช่วยร้อย แล้วพอดีเลยไอ้น้องสาวที่ชื่อแตงอ่ะมันก็มา
อืม
มันก็มาที่มาช่วยร้อยเหมือนกัน ก็คุยไปคุยมาแล้วก็แซวมันแบบว่า
อืม
เออเมื่อเช้ารีบไปไหนวะรอไม่ได้เลยแป๊บเดียวเองแหมจะรีบไปไหนกัน
ครับ
มันก็มันทำหน้างงๆนะพี่แล้วมันก็บอกอะไรพี่เบิร์ด หนูเพิ่งจะมาบ้านพี่เนี่ยหนูยังไม่ได้มาเลย
อืม
เราก็เราก็ไม่เชื่อนึกว่ามันอำ ถามไปถามมามันก็ยืนยันว่าโอเคมันไม่ได้มาเราก็เลยถามแฟนว่า
อืม
เฮ้ยมี มีใครมานอนไหม แฟนก็บอกไม่มีใครมานอน
อืม
ตอนนั้นก็ประมาณสามสี่ทุ่มแล้วพี่ ทีนี้เราเราด้วยการที่เราเห็นตอนเช้าอะพี่เราเห็นเราเห็นแบบ เราเห็นจะๆเลยว่ามีคนนอนอยู่แน่นอนเราก็สงสัยแล้วทีนี้เราก็ไม่ร้อยมาลัยแล้ว
อืม อืม
ผมก็เล่าทั้งหมดให้เพื่อนแล้วก็แฟนแล้วก็น้องพวกนี้ฟังให้หมดเลยว่าเฮ้ยตั้งตั้งแต่เสียงตบมือเรียกหน้าบ้านมีคนดึงประตูเราก็เล่าให้ฟังแล้วก็มาเห็นตอนเช้าอีกเราก็ถามคุยกันปรึกษากันนะพี่ว่าจะเอายังไงดีก็เลยแบบเดี๋ยวจะไป
ครับ อืม อืม
หาพี่คือแถวบ้านผมจะมีพี่อยู่คนหนึ่งก็เขาเห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆอะพี่ก็เป็นเขาดูดวงเขามีเซนส์นะครับ
อืม
ผมก็เลยเออเดี๋ยวไปบ้านพี่อ้อมดีกว่าเขาชื่อพี่อ้อมนะครับ
อืม อืม
ผมก็เดินเข้าไปในซอยแล้วก็ไปกันหมดนะพี่พอเข้าซอยไปเรียกบอกพอพี่อ้อมออกมาผมบอกพี่อ้อมขอปรึกษาอะไรหน่อยสิ
อืม
แล้วผมก็เล่าทุกอย่างให้ฟังเขาก็บอกโอเคงั้นหยุดแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาเขาก็เข้าไปในบ้านแล้วเขาก็เดินออกมา
อืม อืม
ผมเห็นว่าเขาถือสายสิญจน์มาเส้นหนึ่งพี่
อืม
ประมาณสายสิญจน์แบบผูกข้อมือครับ
ครับ
อืมเขาก็บอกเออโอเคเดี๋ยวไปบ้านเบิร์ดกันไอ้ด้วยที่ความเราที่เรากลัว
อืม
เราก็บอกพี่เดินนำเลย
อืม
เขาเขาก็เดินนำมาแล้วก็เดินตามมา
ครับ
พอมาถึงตัวที่บ้านอ่ะเขาก็ตรงไปที่ประตูห้องผมเลย
ครับ
แล้วก็เอาสายสิญจน์เนี้ยมันมีพวกตะปูหรือน็อตอยู่อ่ะมันอยู่ข้างบนนะพี่มันขอบประตูพี่เขาก็ผูกผูกสายสิญจน์ไว้
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกให้เบิร์ดไปจุดธูปไหว้ไป
อืม
ทีนี้เนี่ยบ้านผมมันจะเป็นศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายายแล้วศาลตายายผมจะเรียกว่าปู่สุขย่าคำเพราะว่าที่ที่ผมอยู่เนี่ยคืออยู่ตั้งแต่คือถางป่าแบบรุ่นปู่รุ่นทวดเขาเขาเบิกเบิกบุกเบิกมาเลยพี่
อืม อืม
อ่ามาเราก็จะขอปู่สุขย่าคำช่วยแบบไล่เออใครที่มาไม่ดีก็ไล่
ปกป้องคุ้มครองหน่อย
เราก็ ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
พอผมอธิษฐานเสร็จ
อืม
ถึงจังหวะที่ผมจะปักธูปอะพี่
ครับ
พอผมพอผมปักธูปปุ๊บมันมันมีคนร้องกรี๊ดอะพี่กรี๊ดแบบกรี๊ดลั่นเลยกรี๊ดลั่นบ้านเลย
เฮ้ย อา อา
เราก็ตกใจแล้วก็ร้องโฮเลยนะพี่ร้องโฮแบบโหร้องหนักเลยเราก็เฮ้ยใครเป็นอะไร
อา อา
เราก็รีบเข้าบ้านไปเปิดประตูเอาไม่อยู่ในตัวบ้านกันพอเปิดห้องนอนปุ๊บไอ้คนร้องมันมันคือไอ้แตง
อา ๆ
น้องสาวแฟนมันร้องแบบร้องร้องไม่เอาอะไรเลยถามแบบทีนี้แฟนผมกับเพื่อนเอ้ยแฟนผมก็กลัวผมก็เลยให้เพื่อนพาไปหน้าบ้านก่อนแล้วผมก็อยู่ในห้องผมพี่อ้อมแล้วก็ไอ้ตัวน้องเนี่ย
อืม อืม
ตอนนั้นกลัวก็กลัวพี่แล้วก็มันก็โกรธนิดนึงอะแหละ <chuckles> แล้วก็แล้วไอ้น้องคนเนี้ยคือแม่เขาไปได้แฟนเป็นอิสลามแล้วเข้าอิสลามนานแล้วพี่
อืม อืม อืม
ผมก็เลยว่าไปบอกไอ้แตงมึงเล่นอะไรเนี่ยกูไม่เล่นนะเว้ย
อืม
ไม่ตลกด้วยนะเป็นอิสลามมาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะแบบผมก็ว่าไปเยอะพี่จนพี่อ้อมเขาบอกเออใจเย็นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่น้องอะร้องแบบร้องฮือร้องหนักเลยพี่
อืม อืม อืม
ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ถามพี่จะเอายังไงเนี่ยเขาจนสักพักหนึ่งอะคุยไม่รู้เรื่องเลยเพราะร้องตลอดเลยประมาณสักสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเงียบแล้วแต่ทีเนี้ยมันเงียบอะพี่คนคนที่มันร้องถ้าร้องนิดเดียวมันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าร้องหนักๆคนเรามันจะสะอึกสะอื้นอะพี่เคยเห็นเด็กแบบร้องแบบ
อืม อืมอืม ครับ
มันจะแบบอ่ามันจะร้องเงี้ยถามอะไรบอกพี่เขาเลยถามบอกเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยมันก็
อืม
มันก็สะอึกสะอื้นอย่างเดียวเลย
ครับ
พอมันถามไปถามมามันก็ตอบมาคำหนึ่งว่าแบบมันร้องเงี้ยพี่
อืม
มันบอกหนูหนูหนูขอนอนตรงนี้ได้ไหม
อืม
โหผมก็ได้ยินแล้วก็แบบเฮ้ย
อืม
แล้วยังไงมาได้ยังไงเรา
อืม
นี่บ้านผมแล้วนี่เป็นใครมายังไงเนี่ยเข้ามาได้ยังไงมานอนจริงหรือเปล่าเนี่ยแบบเราก็ยังไม่ค่อยเชื่อเต็มร้อยไง
อืม อืม
พี่ขอโทษ
หมาหอนป่ะ
เสียง <laughs> โอ้โห
ใช่ป่ะ
นั่งหัวใจพี่หัวสวนเลยตรงนี้แล้วบ้านเนี้ยแหละครับพี่บ้านที่ผมอยู่ปัจจุบันนี่แหละ
โห เสียง อือหือฟังดิแป๊บแป๊บเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
โอ้โหขอโทษพี่ อืมพี่
เดี๋ยวดิเงียบก่อนฟังก่อนฟังก่อน
อืม
โอ้โหมาแล้วมาแล้วคุณเบิร์ตมาแล้ว
อืม
ขยับมาแล้วใกล้กว่าเดิมอีก
พี่ มันอยู่ประมาณยี่สิบเมตรได้พี่มันเป็นบ้านคน
เหมือนมันส่งมาเรื่อยอ่ะ
ครับพี่เดี๋ยวนะผมลืมเลยเล่าถึงไหนแล้วนะโอ้โหโทษทีพี่
<laughs> เราคิดว่าเขามายังไงมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆจะมาขอนอนตรงนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวนะ อ่าใช่
อ่า
นั่นแหละพี่
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่ไหวแล้ว
อ่า อืม
ผมก็บอกพี่อ้อมนั้นพี่อ้อมคุยเลย
อืม
ผมไม่คุยแล้วผมไปรอหน้าบ้านดีฝ่าเดี๋ยวมีอะไรพี่มาคุยกับผมผมก็รอรอหน้าบ้านรอสักพักหนึ่งอ่ะพี่เขาก็ออกมา
อืม ครับ อืม
เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเบิร์ตเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อรูปปั้นมา
อืม
องค์หนึ่งนะผมก็เฮ้ยรูปปั้นอะไรพี่
อืม
คืออะไรรูปปั้นทีนี้พี่บอกว่าน้องเขามาขอนอนตรงนี้เขามาดีอ่าเขาไม่ได้มาร้าย
ครับ อืม
เขามาขออาศัยอยู่ก่อนประมาณเนี้ย
อืม
ผมก็บอกพี่จะอยู่ได้ยังไงผมไม่ได้ยินดีว่าจะต้องการให้มาเลยหรือใครก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็แต่ว่าทีนี้มันกินเวลามานานแล้วเราก็รีบร้อยมาลัยเพราะมาลัยเราต้องทำอะไรเยอะด้วย
ครับ
ก็เลยแบบโอเคพี่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อก็ได้
อืม
แล้วยังไงใครจะไปซื้อรูปปั้นรูปทรงยังไง เขาก็บอก เดี๋ยวเบิร์ดไปพาไอ้แตงที่น้องผมมันมันร้องจนหลับไปเลยพี่
อืม
เขาก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไอ้แตงไปเดี๋ยวไอ้แตงมันเป็นคนเลือกเอง
ครับ
ครับพออีกวันหนึ่งปุ๊บเราก็ไปซื้อเลย
อืม
ก็ได้รูปปั้นมารูปหนึ่งพี่ประมาณ
อืม
สูงเท่าประมาณคืบหนึ่ง
อืม
แล้วผมก็ไปถามพี่อ้อมว่าเป็นเป็นผู้หญิงนะพี่ยืนตรงๆแบบคล้ายๆพวกกุมารอะแต่ใส่ชุดแดงสบายแดงผ้าถุงแดง
อืม อืม
ผมบอกพี่เอาไงเราจะตั้งตรงไหน เขาบอกทำหิ้งให้เขาหน่อยผมบอก
อืม
ทำถ้าซื้อหิ้งผมไม่ซื้อผมขอเอาไม้ ตีไว้ให้ให้เขายืนได้แค่นั้นพอเอาไว้ข้างหิ้งพระ
ครับ ครับ
แล้วผมก็บอกว่า โอเคมาอยู่ได้มาถ้ามาดีมาอยู่ได้ไม่มีปัญหาแต่จะไม่ไหว้ไม่บูชาไม่อะไรทั้งนั้นเลยผมจะไม่ไม่ยุ่งเลยผมก็บอกไว้เขาก็เหมือนกับเขายอมหมดอ่ะ
อืม อืม
ผมก็เลยทำที่ ไม้ตีไว้แล้วก็ให้ยืนอยู่ข้างหิ้งพระ
อืม
ทีนี้เวลามันผ่านไปประมาณ สามหรือสี่ปีนะพี่
ครับ
ผมก็ไม่เคยไหว้เลยนะ
อืม
ไม่เคยผ่านไปมองด้วย วันนั้นผมกวาดบ้านอยู่อ่ะคือติดไว้แบบเป็นกำแพงเลยพี่ไม่มีอะไรขึ้นไปได้เลย อยู่ดีๆ หล่นลงมาพี่
อืม
หล่นต่อหน้าผมเลยผมกวาดบ้านอยู่หล่นแบบ หัวหักขาหักแขนหักเลย
อืมอืม
ทีนี้ผมก็ ตกใจแต่ว่าไม่ได้ตกใจแบบว่าเวลางร้ายนะพี่ตกใจแบบของหล่นอ่ะบอกเอ้ยพอดีก็
อืม ครับ
เอาใส่ถุง กะว่าพรุ่งนี้ไปบิณฑบาตเดี๋ยวเอาไปวัดแล้วก็เดี๋ยวทำบุญให้เราในใจเราคิดว่าตอนแรกอะผมจะไปปรึกษาพี่อ้อม
อืม
แต่ผมกลัวได้แบบ ร่างสองมากอย่างเงี้ยพี่ผมก็เลยไม่ไม่อยากปรึกษาผมก็เลยโอเคเราคิดว่าเขาคงไปแล้วล่ะเดี๋ยวเราทำบุญให้
อืมอืม อืม อืม
พอเช้ามาผมก็ เอาไปวัดแล้วก็ ทำบุญให้เขาไปอย่างเงี้ยอุทิศส่วนกุศลไปให้
อืม
โอเคแต่ ทีนี้แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยพี่
อืม
แต่ทีนี้ว่า
ครับ
ที่มาที่ไปอ่ะ คือช่วงแรกๆอ่ะผมก็อยากรู้ว่าใคร
อืม
ผมก็ไปหาพี่อ้อมเนี่ยถามคุยกันเจอกันปกติแล้วก็ถามพี่อ้อมพอจะรู้ไหมว่า ไอ้คนเนี้ยที่มานอนเนี่ยคือใคร
ครับ
มาจากไหน
ครับ
ทีนี้เขาก็นึกแป๊บหนึ่ง เขาก็บอกเออใช่วันนั้นเขาบอกว่า ก่อนที่จะเกิดเรื่องเขาเห็นผมมาขับมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วแล้วซ้อนผู้หญิงมาใส่ชุดสีแดงแต่ว่าหันหน้าไม่เขาไม่เห็นหน้าไงพี่หันหน้าไปทาง
อืม อืม
เขาก็บอกนึกว่าเป็นใช่เพื่อนหรือเปล่าผมบอกไม่มีพี่ผมไม่เคยเอาผู้หญิงที่ไหนมาซ้อนเลย
อืม อ๋อ
อ่าแล้วเขาก็ยังงงแล้วเขาก็ถามผมว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า ผมก็นั่งนึกแป๊บหนึ่งก็คิดขึ้นได้ว่า คือทุกวันอะตอน ช่วงหน้างานอะผมตีหนึ่งตีสองเนี่ยผมต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวไปส่งมาลัยที่บ้าน
ครับ
แม่ค้าอ่า
ครับ
ทีนี้ทางบ้านเขาอะมันเป็นถนนซอยเล็กๆพี่ถนนสวนเลนแล้วก็มีซอยเล็กๆย่อยอีกทีหนึ่งคือผมจะออกมาและทางทางเนี้ยมันก่อนถึงบ้านเนี้ยมันเป็นทางสามแยก
อืม อืม
แล้วมันก็ผมไปที่หนึ่งที่สองผมเห็นประจำเลยมันจะเป็นเอ่อไอ้กระทงอะพี่กระทงใบตองอะอ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาจะมาวางหัวมุม คืออาทิตย์หนึ่งอะผมต้องเห็นห้าวันเนี่ยต้องเห็นแหละของใหม่ๆเนี่ยบางวันไปขับไปเนี่ยเทียนกับธูปยังไม่ดับเลยพี่
ครับ
เราเห็นทุกวันแล้วเราก็รู้สึก กลัวหน่อยๆพี่แต่ด้วย ความที่บางวันเราเห็นทุกวันนะพี่เราก็เลยบางทีเราก็แค่คิดในใจเผลอแบบคิดว่าจะมาไหว้อะไรกันแบบก็ว่าไป
อืม
ในปากไม่ดีถ้าเป็นพูดก็คงปากไม่ดี
คือ คิดในใจว่า
ประมาณ
จะมาไหว้
อ่า
อะไรกันตรงนี้วะ
ใช่ใช่แบบไหว้ทุกโอ้โหขยันไหว้กัน
อ๋อ
จริงจังอะไรขนาดนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือเจอประจำพี่แล้วเราเวลาเราเจอเราก็กลัวแบบเขาไหว้เสร็จเขาก็กลับบ้านไอ้เรามาเห็นเราก็กลัวพี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เราก็ บางวันเราก็เหนื่อยๆมาเราก็เห็นแล้วหืมไหว้อีกแล้วอะไรวะเนี่ยทำไม
ครับ
เราก็คิดว่าทำไมไม่เรียก กลับบ้งกลับบ้านไปทำไมต้องมาไหว้อย่างเงี้ยแบบทำไมไม่ถ้าเป็นวิญญาณอยู่เนี่ยทำไมไม่เอากลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็บอกพี่อ้อม เพราะว่า พี่อ้อมบอกประมาณน่าจะเป็นจากตรงนี้เพราะว่า มันจะเป็นก่อนถึงสามแยกมันไม่มีบ้านเลยพี่มันเป็นป่า
อืม อืม
ป่า ป่าแล้วก็มีพวก ศาลพระภูมิ เอ่อไอ้พวกที่เขาไม่ใช้แล้วอะทิ้งพวกศาลพระภูมิพวก
ครับ
ของจีนของไทยอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้เยอะเลย
อืมอืม
แล้วก็โหมันจะว่า ก็ ประมาณเนี้ยพี่
อืมสรุปคือคิดว่าน่าจะมาจากตรงนี้ที่เราไปคิดไม่ดีพูดป่ะตอนนั้นพูดออกเสียงป่ะ
ใช่ ไม่พูดพี่ไม่เพราะไปคนเดียวอ่าไปบางวัน
คิดอย่างเดียว อ่า
บางวันเราเหนื่อยเราก็พูดแบบ ขยันไหว้กันเราก็ว่าไม่ดีอะพี่
คิดเสียงดัง
คิดจะเสียงดังแล้วเราก็เคยมาทำไมไม่เอากลับบ้านกันไปวะไปแบบเนี้ย
อ่า อ่าอ่า อาจจะเป็นเพราะอันเนี้ยเพราะว่ามันก็ไปสอดคล้องกับที่ พี่เขาเห็นว่าเฮ้ยเราเอาผู้หญิงที่ไหนมาซ้อนท้ายน่าจะจากวันนั้นคือหลังจากที่เราคิดเสร็จปุ๊บมาเลย
อืม ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ยพยายามจะเข้ามาในบ้านเราให้ได้
ใช่ครับผมก็
เออนะครับที่เราได้ยินเสียงกระดุงกระดิ่งมาชุดไทยแน่นอนเหมือนเป็นกระพวนที่ขา ใช่ป่ะ
ผมไม่แน่ใจพี่เพราะตอนนั้นมันมีรองเท้าแบบฮิตๆกันก็จะมีกระดิ่งรองเท้าด้วย
อืม อืม อืมอืมก็มีสิทธิ์
คือเหมือนเดินตามเราเลยอะ
มีสิทธิ์ไปนไปได้มีสิทธิ์ไปนไปได้เมื่อกี้บอกว่า
ครับ
บ้านที่ตรงจุดที่หมาหอนเนี่ย ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเหรอ
ใช่พี่เพราะว่าบ้านผมอยู่ริมคลองก็ติดเอห่างกันไปสองหลัง
ตรงจุดที่เขาไหว้
ไม่ใช่ครับที่จุดว่าจะไปที่หนึ่งครับพี่
ออกไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
อ่าโอเค
ตรงหมาหอนนี่บ้านนี้เขาเลี้ยงไว้เยอะครับ
อืมแล้วเมื่อกี้เหมือนมันหอนตั้งแต่นู่นนะเหมือนมันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
อ่ามันมีแบบไอ้พวกไม่มีบ้านอยู่ตรงตรงหน้าบ้านผมสองสามตัว
มันก็รับมาใช่ไหม
แล้วตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงข้ามนั่งอยู่หัวสวนสวนรักครับพี่
แล้วแล้วเดี๋ยวนะแล้วไอ้ตอนที่มันรับมาล่าสุดก็คือมันมาหอนที่หน้าบ้านเรา
อ่าใช่ครับมามาสุดตรงเนี้ยหัวมุมบ้านตรงเนี้ยพี่
โอ้ มันส่งกันมา
ผมเลยลืมเลยว่าผมเล่าไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ผมก็ถึงบอกว่ามันมาแล้วมันส่งกันมามันส่งกันมาเพราะมันมันเสียงมันดังขึ้นดังขึ้นมันใกล้ขึ้นไง
อืม ตอนแรกผมไม่อะไรพอพี่บิ้วแบบมาแล้วผมนี่ หันซ้ายหันขวาแบบนั่งอยู่คนเดียวหัวสวน
ขอโทษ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 คือ
<chuckles>
พูดไปตามเนื้อเรื่องว่าปกติถ้ามันจะหอนเนี่ยมันจะหอนก็อยู่ตรงนั้นแต่พอมันมีไอไอไอน้องบางตัวที่
ใช่
อาจจะไม่มีบ้านแล้วมันอาศัยอยู่ที่หน้าบ้านเรามันรับเนี่ยสิ
<chuckles> มันมารับพอดีพี่
เออ โอ
ถึงหัวมุม้บ้านเลยครับเพราะเมื่อกี้ผมก่อนเดินออกมามันก็นอนอยู่สองตัว
อ่า เนี่ยแล้วอยู่อยู่มันก็เงียบมันก็เงียบ
มันก็เงียบครับพี่
นึกจะหอนมันก็หอน ดีนะเวลาเนี้ยห้าทุ่มดีไม่
<chuckles> แล้วมันหอนจังหวะ
ไม่ตีสองตีสามนี่โอ้โห
<chuckles>
หลอนนะ
แต่มันก็นาน นานๆมันหอนทีพี่เพราะมันเยอะไงได้ยินบ่อย
อ๋อมัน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 หอนบ่อย
อ่ามันครับ
แต่จะเมื่อกี้จังหวะมันมาพอดีเป๊ะไง
แต่มันก็ใช่ครับที่ทีนี้จังหวะมันเป๊ะมากเลยพี่
แล้วจังหวะที่แบบเล่าถึงตอนที่เขาร้องไห้แล้วอ่ะ
อ่าใช่ครับ
ขอนอนแล้วอ่ะ
<chuckles> หอนไม่ให้เล่าต่อเลยพี่
เออ <laughs> หลอน
<chuckles> ผมลืมไปเลย
หอนซะจนลืมเลยอ่ะ
อืม
<laughs> โอเคโอเค
พี่ยิ่งพูดครับพี่
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรีบเข้าบ้านนะ
ครับพี่เดี๋ยวจบนี้ก็รีบถือไปส่งไฟฉายมันเรียบร้อยพี่เตรียมพร้อม
อยู่ข้างนอก ห่างจากบ้านนี่ขนาดไหนเนี่ย
ไม่ห่างพี่ข้ามคลองมาคลองผมเป็นคลองเล็กๆเองครับ เนี่ย
อืม
นิดเดียวครับ
โอ้โหมาบิ้ว
ห้าหกสิบเมตร
เล่านอกบ้านเพื่อเอาบรรยากาศ
เอาคือในบ้านมีพี่มีแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อคุยกันรบกวนครับ <chuckles>
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคได้คุณเบิร์ตขอบคุณมากๆที่ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังนะคุณเบิร์ตนะ
ครับพี่ ครับพี่
รีบเข้าบ้านนะ
ครับพี่
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว